สนับสนุนโดย Air Carrier Color Smart รับประกันยาวนาน สิบ ปี ปวดท้องท้องเสียขับลมแน่นท้อง ไม่มีแอลกอฮอล์และน้ำตาล ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร ฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อน กาแฟอาราบัส หอมเข้มเต็มรสกาแฟ ยามาฮ่าจัดใหญ่แจกหนัก
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ข่าวค่ำ Nightly News ครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับผมนนทกิจกลมกล่อมทางหน้าจอ Mono ยี่สิบเก้า นะครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามการเตรียมความพร้อมของหลายจังหวัดโดยเฉพาะด้านการท่องเที่ยวนะครับในวันพรุ่งนี้กับการเปิดประเทศ หนึ่ง พฤศจิกายนและนอกเหนือจากนี้แล้วนะครับในวันพรุ่งนี้ก็จะดีเดย์วันแรกกับการเปิดภาคเรียนของหลายๆโรงเรียนกลับมาเปิดการเรียนแบบออนไซต์เช่นเดียวกันแต่ว่าด้านหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่นครับที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กปรากฏว่าล่าสุดมีเด็กติดเชื้อโควิด สิบเก้า สิบเอ็ด รายโดยจากการสอบสวนนั้นพบว่าติดมาจากผู้ปกครองที่ทำงานอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมครับ เจ้าหน้าที่นำชุดตรวจ เอ ที เค มาตรวจหาเชื้อให้กับกลุ่มเสี่ยงนะครับหลังจากที่พบเด็กในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลโคกสูงอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นรวม สิบเอ็ด คนติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยวันนี้ได้นำเด็กภายในศูนย์และผู้ปกครองมาทำการตรวจหาเชิงรุกด้วยจากการสอบสวนพบว่าเด็กติดเชื้อจากผู้ปกครองที่ทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งในอำเภอน้ำพองโดยเจ้าหน้าที่ได้ใช้พื้นที่ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเป็นสถานที่กักตัวและรักษาเด็กทั้ง สิบเอ็ด คนโดยให้ครูพี่เลี้ยงเฝ้าดูอาการซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มก้อนคลัสเตอร์ใหม่ที่เกิดขึ้นก่อนการเปิดภาคเรียนทั่วประเทศในวันพรุ่งนี้ทำให้โรงเรียนทุกแห่งที่จะเปิดเรียนแบบออนไซต์ต้องวางมาตรการกันอย่างเข้มงวด ส่วนสถานการณ์ล่าสุดในวันนี้นะครับผู้ติดเชื้อทั่วประเทศวันนี้มีติดเชื้อรายใหม่ แปดพันแปดร้อยห้าสิบเก้า รายหายป่วยเพิ่ม แปดพันสองร้อยห้าสิบสาม รายวันนี้มีผู้เสียชีวิต สี่สิบเจ็ด รายรวมเสียชีวิตสะสม หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยห้า ราย ขณะที่นับแล้วอีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะก้าวเข้าสู่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนกับการเปิดประเทศนะครับสำหรับนายกรัฐมนตรีวันนี้ท่านให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าเสียดายที่ในวันพรุ่งนี้ไม่ได้อยู่ร่วมกันกับการเปิดประเทศเพราะว่าติดภารกิจเดินทางไปประชุมที่ต่างประเทศครับ พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการเตรียมความพร้อมของหลายจังหวัดนะครับพาไปดูที่จังหวัดเชียงใหม่กันก่อนครับร้านค้าและบริเวณริมคูเมืองในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่รวมทั้งบริเวณประตูเมืองทั้งสี่จุดก็มีการประดับประดาด้วยหลอดไฟที่สว่างไสวครับเป็นการสร้างความประทับใจแล้วก็จะเป็นจุดถ่ายภาพยามค่ำคืนด้วยส่วนที่กาญจนบุรีครับที่สะพานไม้อุตมานุสรณ์ที่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีก็เตรียมความพร้อมในการรับนักท่องเที่ยวเช่นเดียวกันโดยทางจังหวัดเปิดรับนักท่องเที่ยวที่ได้รับการฉีดวัคซีนครบสองเข็มหรือว่ามีผลการตรวจ เอ ที เค ไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงสามารถเดินทางเข้าไปท่องเที่ยวได้ ส่วนที่หัวหินครับตอนนี้ก็มีการเตรียมความพร้อมเช่นเดียวกันนะครับอย่างเช่นที่หัวหินซาฟารีแอนด์แอดเวนเจอร์นะครับก็มีการวางมาตรการในการป้องกันการระบาดของโควิด สิบเก้า แล้วก็รวมไปถึงการขยายรอบโชว์เพื่อลดความแออัดของนักท่องเที่ยวด้วย ลงไปทางใต้กันบ้างที่จังหวัดกระบี่ครับผู้ประกอบการร้านค้าริมหาดอ่าวนางเริ่มปรับปรุงร้านจำหน่ายของที่ระลึกและร้านเสื้อผ้ากันแล้วนะครับแต่ว่าร้านค้าบางส่วนยังปิดอยู่เพราะว่าผู้ประกอบการมีความกังวลเกรงว่าหลังจากที่เปิดประเทศแล้วอาจจะมีการกลับมาระบาดอีกรอบจึงขอประเมินสถานการณ์ก่อนครับ ส่วนความความเคลื่อนไหวในวันนี้ครับของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาได้เดินทางร่วมกับคณะเพื่อไปประชุมระดับผู้นำในการประชุมรัฐภาคีกรอบอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสมัยที่ ยี่สิบหก ที่กลาสโกว์ประเทศสกอตแลนด์นะครับโดยท่านนายกได้นำกระเป๋าเดินทางไปด้วยจำนวนสองใบขนาดใหญ่ซึ่งการเดินทางของท่านนายกในครั้งนี้ถือว่าเป็นการเดินทางไปปฏิบัติภารกิจที่ต่างประเทศเป็นครั้งแรกหลังจากเกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า โดยวันนี้ท่านนายกให้สัมภาษณ์กับนักข่าวก่อนที่จะขึ้นเครื่องนะครับบอกว่าเสียดายที่วันพรุ่งนี้ไม่ได้อยู่ร่วมเปิดประเทศแต่ได้มีการสั่งกำชับทุกหน่วยงานให้รับผิดชอบติดตามงานอย่างดีที่สุดจึงอยากเตือนกันว่าเวลานี้ไม่ใช่วาระปกติจะสนุกสนานกันอย่างเลยเถิดไม่ได้ถ้าไม่เปิดประเทศเศรษฐกิจก็จะเดินไม่ได้การท่องเที่ยวก็จะไม่ฟื้นตัวและเชื่อว่าทุกคนนั้นทราบดี พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดชัยภูมินะครับล่าสุดที่จังหวัดชัยภูมิภายในตลาดสดเกิดเหตุการณ์สาวประเภทสองครับถอดเสื้อผ้าเหลือเพียงแต่ชุดชั้นในเท่านั้นนะครับแล้วก็ปีนป่ายราวกับสไปเดอร์แมนเข้าไปลักขโมยทรัพย์สินภายในร้านค้าในตลาดสดจังหวัดชัยภูมิก็มีการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดชาวตลาดเห็นภาพแล้วถึงกับอ๋อเพราะว่าเป็นที่รู้จักกันดีของคนที่นั่นครับ ภาพจากกล้องวงจรปิดในตลาดสดเทศบาลเมืองบ้านค่ายหมื่นแพ้วที่ถนนชัยภูมิสีคิ้วตำบลบ้านค่ายก็เห็นภาพของสาวประเภทสองนะครับถอดเสื้อผ้าเหลือเพียงแต่ชุดชั้นในเท่านั้นครับแล้วก็เหยียบถังน้ำแข็งขึ้นไปก่อนที่จะปีนเสาปูนความสูงกว่าสองเมตรแล้วไต่ไปตามกล่องเหล็กม้วนประตูคล้ายๆกับท่าทางของสไปเดอร์แมนเลยนะครับจากนั้นก็ลอดตัวผ่านโครงเหล็กหลังคาเข้าไปขโมยทรัพย์สินในร้านขายของชำโดยได้เงินสดไปห้าร้อยบาทส่วนอีกร้านเป็นร้านลูกชิ้นนะครับขโมยลูกชิ้นไปได้หนึ่งถุงน้ำหนักห้ากิโลกรัมราคากิโลกรัมละแปดสิบบาทก็คิดเป็นสี่ร้อยบาทแล้วก็ยังมีเงินสดอีกสี่ร้อยบาทด้วยนะครับ โดยพ่อค้าในตลาดเนี่ยเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วถึงกับร้องอ๋อเลยนะครับเพราะว่าผู้ก่อเหตุนั้นเป็นสาวประเภทสองที่ชาวตลาดแห่งนี้รู้จักกันดีขณะที่ผู้เสียหายก็ระบุว่าได้ไปแจ้งความไว้ที่โรงพักบ้านค่ายแล้วนะครับขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานก่อนที่จะขอศาลออกหมายจับต่อไปครับ พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้เป็นเรื่องราวของเพื่อนบ้านครับถ้าหากว่ามีเพื่อนบ้านดีนี่ถือว่าดีมากทีเดียวครับแต่ว่าการมีปัญหากับเพื่อนบ้านกลายเป็นปัญหาที่น่าหนักใจแล้วก็ปวดหัวทีเดียวล่าสุดมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นครับการจอดรถขวางกันที่หน้าบ้านครับ
เนี้ยมึงออกไม่ได้ใครมันรู้ไป
แล้วผมต้องถอยเข้าบ้านล่ะผมจะถอยยังไงมันก็ต้องติดคันคุณอ่ะเอ้า
ของมึง
มันเป็นพื้นที่สาธารณะ รถเข้าออกในซอยอ่ะ
อ้าวก็มึงอะล่ะฝีมือไม่ดีข่าวออกไป
มันไม่เกี่ยวกับเรื่องฝีมือครับมันเกี่ยวกับจิตสำนึกโธ่
เนี่ยแหละครับปัญหาที่เกิดขึ้นบ้านหนึ่งนำรถมาจอดขวางหน้าบ้านทำให้บ้านนี้ไม่สามารถนำรถเข้าจอดได้นะครับนายปองพลสวามิภักดิ์ครับกับป้าที่อยู่บ้านฝั่งตรงข้ามในหมู่บ้านแห่งหนึ่งย่านปากเกร็ดนนทบุรีมีปากเสียงกันนะครับเรื่องที่คุณป้าเนี่ยไม่ยอมขยับรถที่มาจอดขวางหน้าบ้านทำให้อีกฝ่ายนำรถเข้าบ้านไม่ได้จึงมาขอให้คุณป้าเนี่ยช่วยขยับรถแต่ปรากฏว่ากลับถูกต่อว่าด่าทออย่างที่เราเห็นในคลิปนะครับจนกระทั่งสุดท้ายต้องเรียกตำรวจมาเคลียร์ให้ผลสรุปสุดท้ายนะครับปรากฏว่าเป็นลูกชายของคุณป้าเองครับที่ได้มาพูดคุยกับนายปองพลแล้วสุดท้ายก็เข้าใจกันโดยทางลูกชายเนี่ยยอมรับบอกว่าได้ไปพูดกับคุณแม่แล้วแต่ว่าแม่ไม่ฟังครับซึ่งแม่จะมาเยี่ยมตัวเองเนี่ยไม่ค่อยบ่อยนักแล้วถ้าหากว่าในอนาคตคุณแม่มาเยี่ยมแล้วมาจอดรถขวางที่หน้าบ้านอีกเนี่ยเจ้าตัวบอกว่าจะไปขยับรถให้เพื่อลดปัญหาการกระทบกระทั่งกันครับ ในช่วงเวลานี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาปลายฝนต้นหนาวแล้วนะครับแต่ว่าในหลายพื้นที่ล่าสุดทางกรมอุตุนิยมวิทยาเองก็ยังประกาศเตือนว่ายังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องของฝนตกแล้วก็เรื่องของน้ำท่วมอาจจะเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ได้ครับ นี่คือสภาพน้ำท่วมในเขตเทศบาลเมืองพิมายที่จังหวัดนครราชสีมานะครับภาพจากมุมสูงก็จะเห็นว่าน้ำยังท่วมเป็นบริเวณกว้างทั้งบ้านเรือนแล้วก็พื้นที่การเกษตรด้วยเนื่องจากว่าน้ำจากแม่น้ำมูลและลำน้ำสะแถดหลายจุดปริมาณน้ำนั้นล้นตลิ่งครับโดยทางชลประทานก็เป็นห่วงนะครับว่าอ่างเก็บน้ำลำฉมวกซึ่งอยู่ด้านบนจะมีระดับน้ำที่เกิดการกักเก็บเพราะว่าตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ แล้วอาจทำให้น้ำล้นสปินเวย์จึงขอให้ชาวบ้านในพื้นที่นั้นติดตามข่าวสารกันอย่างใกล้ชิดด้วยครับ ส่วนที่ชุมชนวัดเจริญผลที่อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับน้ำชีก็เอ่อล้นแล้วก็เข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนนะครับที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำทางเทศบาลได้มีการติดเครื่องสูบน้ำและวางแนวกระสอบทรายป้องกันพื้นที่ชั้นในเพราะว่าเป็นพื้นที่ย่านเศรษฐกิจโดยจังหวัดได้รับผลกระทบน้ำท่วมไปแล้วห้าอำเภอมีนาข้าวได้รับความเสียหายแล้วกว่า สี่หมื่นห้าพัน ไร่ ส่วนเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาครับในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลหลายจุดมีฝนตกหนักนะครับไม่ว่าจะเป็นถนนติวานนท์แยกสนามบินน้ำแยกแครายรวมไปถึงแยกบางกะปิก็มีสถานการณ์น้ำท่วมเช่นเดียวกันโดยศูนย์ป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพมหานครรายงานว่าปริมาณฝนสูงสุดเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาอยู่ที่เขตบางขุนเทียนตรวจวัดได้ เก้าสิบเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาก็แจ้งเตือนครับว่าในช่วงนี้ประเทศไทยยังมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้นะครับขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ส่วนภาคเหนือจะมีฝนร้อยละหกสิบของพื้นที่กรุงเทพมหานครจะมีฝนร้อยละสี่สิบของพื้นที่ครับ ไปติดตามสถานการณ์ต่างประเทศกันบ้างครับพาคุณผู้ชมไปที่สหรัฐไปดูเรื่องของการฉีดวัคซีนล่าสุดครับทาง ซี ดี ซี ได้มีการออกมาเปิดเผยนะครับว่าตอนนี้มีการฉีดวัคซีนไปแล้วมากกว่า สี่ร้อยยี่สิบ ล้านโดสด้วยกันครับ โดย ซี ดี ซี ของสหรัฐได้รายงานนะครับว่าประชาชนฉีดวัคซีนไปแล้วเข็มแรกเนี่ยนับเป็น สองร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านคนครับและถ้าครบโดสแล้วนับเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ล้านคนขณะเดียวกันก็มีประชาชนเข้ารับวัคซีนเข็มกระตุ้นแล้ว สิบเจ็ด ล้านกว่าคนนะครับหลังจากที่คณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญของสหรัฐอนุมัติให้ฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นได้ทั้งไฟเซอร์โมเดอร์นาและจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะครับ นี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นสำหรับการฉีดวัคซีนในสหรัฐเราขยับไปดูความเคลื่อนไหวในวงการบันเทิงบ้างครับวันนี้มีความเคลื่อนไหวอย่างไรติดตามพร้อมกันกับคุณทิชาพัชรวรรณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างครับ
ก็อย่างที่ทุกคนทราบกันนะคะว่าวันพรุ่งนี้หลาย ๆ โรงเรียนก็จะเปิดเทอมแล้วนะคะ
ครับ
คุณพ่อลูกสามอย่างกาย รัชชานนท์เขาก็เป็นห่วงค่ะว่า
อืม
จะเป็นอะไรไหมในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้คุณพ่อจะว่ายังไงบ้างเดี๋ยวติดตามในช่วง
ครับ
Gossip Star บันเทิงค่ะ
เชิญครับ
สวัสดีค่ะอยู่กับทิชาพัชรวรรณนะคะข่าวแรกของเราค่ะจะพาไปส่องความแซ่บแล้วก็ความน่ารักของสองว่าที่คุณแม่นะคะอย่างพี่ต้าณพัทลุงแล้วก็น้องเชอรีนนนั่นเองนะคะซึ่งบอกเลยค่ะว่าทั้งคู่เนี่ยก็อวดภาพการอุ้มท้องก่อนจะคลอดเร็วนี้ค่ะ เรียกว่าโค้งสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับคุณแม่คนสวยพิต้าณพัทลุงที่เตรียมจะคลอดทายาทตัวน้อยๆเร็วนี้แล้วนะคะงานนี้คุณแม่คนสวยก็เลยขอแชร์ภาพขณะที่อุ้มท้องได้แปดเดือนซึ่งเห็นแล้วบอกเลยค่ะว่าแซ่บซีดพริกสิบเม็ดเลยทีเดียวค่ะด้านคุณแม่คนงามเชอรีนณัจจารีที่ได้ฤกษ์ผ่าคลอดลูกสาวน้องจินเจอในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ก็ไม่พลาดที่จะถ่ายภาพเก็บความทรงจำไว้นะคะโดยเป็นภาพสุดน่ารักที่สามีเนี่ยโอบกอดพร้อมเอามือจับท้องใกล้คลอดแล้วก็ยังได้ลงแคปชั่นใต้ภาพว่าตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปจะไม่ใช่แค่เราสองคนแล้วนะงานนี้ไม่ใช่แค่คุณพ่อคุณแม่ที่ตั้งตารอดูนะคะเพราะว่าแฟนๆก็รอดูความน่ารักของทายาทตัวน้อยด้วยเช่นกันค่ะ มาต่อกันที่คุณพ่อลูกสามสุดแซ่บอย่างกาย รัชชานนท์นะคะที่เจ้าตัวเนี่ยยอมรับเลยค่ะว่าเป็นห่วงลูกๆที่จะต้องไปโรงเรียนในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ค่ะ เพิ่งจะทำให้สาวๆต่างกรี๊ดกันยกใหญ่เลยค่ะกับการปรับลุคเป็นสายฝอสำหรับคุณพ่อลูกสามสุดแซ่บกาย รัชชานนท์นะคะที่จู่ๆเนี่ยก็ย้อมผมทองไว้หนวดฟิตหุ่นโชว์กล้ามแน่นๆที่แฟนๆเห็นแล้วเข้าไปคอมเมนต์เลยค่ะว่าเหมือนดีเจระดับโลกอย่างดีเจสเนคงานนี้ก็ทำเอาคุณพ่อถึงกับยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยทีเดียวนะคะแต่เรื่องนี้ทำเอาคุณพ่อต้องหุบยิ้มค่ะเพราะว่าอีกไม่นานเนี่ยลูกๆอย่างน้องคีรินน้องไนร่าแล้วก็น้องเอเดนต้องเตรียมตัวไปโรงเรียนนะคะหลังใกล้จะเปิดภาคเรียนซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ยอมรับว่ายังห่วงลูกๆจะติดเชื้อโควิดค่ะ
ก็กลัวครับผม แต่ว่าเราก็ได้ซ้อมมาประมาณ สอง ปีแล้วกับการที่แบบบอกลูกว่าล้างมือนะ ฉีดแอลกอฮอล์ใส่หน้ากากอย่าจับหน้าอย่าขยี้ตา แน่นอนครับ ผู้ใหญ่เรายังทำไม่ค่อยได้เลย ผมว่าการไปมีชีวิตในโรงเรียนมันเป็นส่วนสำคัญมาก ๆสำหรับการเจริญเติบโตของเด็กวัยเขา คนโตอยากไป คนกลางเฉยๆ คนเล็กออกแนวไม่เอาเลย ผมเชื่อว่าอาทิตย์สองอาทิตย์แรกในการไปเรียนเนี่ยน่าจะไม่ค่อยได้เรียนอะไรมากมาย น่าจะได้แบบปรับตัวกลับเข้าสู่การไปโรงเรียนมากกว่า
และแน่นอนนะคะวันฮาโลวีนแบบนี้ค่ะเหล่าคนดังเขาก็ไม่พลาดที่จะลุกขึ้นมาจัดหนักจัดเต็มนะคะแปลงร่างเป็นผีแบบต่างๆปีนี้จะมีผีอะไรกันบ้างไปชมกันค่ะ เริ่มกันที่ซุปตาตัวแม่อ้ำพัชราภานะคะที่แปลงโฉมเป็นเอลฟ์โดยมาในชุดสีดำเล็บเนี่ยสีแดงยาวเลยทีเดียวแต่ว่าหลายคนบอกว่าออกแนวสวยมากกว่าหลอนนะคะ ด้านใหม่ดาวิกาเนี่ยก็ขอ cover เป็นเอสเตอร์เด็กผีจากภาพยนตร์เรื่อง Orphan ค่ะที่เทียบกับต้นฉบับแล้วเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าเป๊ะมากๆเหมือนโจนอิซาเบลเฟอร์แมนเจ้าของบทเอสเตอร์เนี่ยเข้ามาคอมเมนต์เองเลยค่ะ ขณะที่เบลล่ารานีนะคะก็ขอแปลงโฉมเป็นเมดูซ่านะคะซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่านี่ก็เป็นครั้งแรกด้วยที่แต่งตัวจัดเต็มต้อนรับฮาโลวีนแบบนี้ ส่วนที่มาเป็นคู่แต่ว่าทำให้ความหลอนเนี่ยเปลี่ยนเป็นความหวานเลยทีเดียวก็มีทั้งคู่ของหมากปริญแล้วก็คิมเบอร์รี่นะคะที่ปีนี้ไม่พลาดค่ะขอ cover เป็นตัวละครในเรื่อง Addams Family นั่นเอง คู่ของนายณภัทรแล้วก็ใบเฟิร์นพิมชนกก็มาในธีมภาพยนตร์เรื่อง Sweeney Todd นะคะงานนี้จัดหนักจัดเต็มทั้งเสื้อผ้าหน้าผมดูแล้วชวนหลอนมากๆเลยค่ะ คู่ของนิววงศกรแล้วก็นาวทิสานาถนะคะก็แต่งเป็นแจ็คแล้วก็แซลลี่จากภาพยนตร์เรื่อง The Nightmare Before Christmas ที่เป๊ะจนเหมือนออกมาจากภาพยนตร์เลยทุกคน แล้วก็มาที่คู่ของเพชรธกฤษกับไมค์ทาริกานะคะขอแปลงกายเป็นผีคู่รักสุดแซ่บแบบนี้ค่ะ ข้ามฟากไปที่ฝั่งไอดอลเกาหลีสัญชาติไทยอย่างแบมแบมกันพิมุกนะคะที่ขอแปลงโฉมเป็นครูเอล่าจาก หนึ่งร้อยเอ็ด ดัมเมเชียนจนแฟนๆเนี่ยเรียกว่าแบมลูเอล่าเลยค่ะ และแน่นอนค่ะคนนี้ไม่ได้เลยนะคะกับสาวลิซ่าแบล็คพิงค์งานนี้เจ้าตัวก็ขอ cover เป็นตุ๊กตายองฮีจากซีรีส์ยอดฮิต Squid Game ที่ต้องบอกว่าออกมาน่ารักมากๆเลยทีเดียว ก็ถือว่าเป็นตุ๊กตายองฮีที่ขายาวมากๆเลยนะคะ
ครับ เออ Squid Game นี่มาแรงมากเลยนะวันนี้เห็นตั้งแต่เช้าเลย
มาแรงหลายๆที่ ใช่ค่ะ แล้วก็ทำกันหลายคนมากจริงๆนะคะ
อืม แล้ววันนี้มียังโพสต์ไปยัง
โอ้นี่ยังไม่มีเป็นผีอะไรเลยอ่ะ
ทันไหมเนี่ยจบรายการแล้ว
ไม่ทันแล้วนะคะ แต่ว่าจริงๆมีอีกหลายคนบันเทิงเลยที่แต่งเป็นผีแบบต่างๆนะคะ
ครับ
อย่างคุณลิเดียกับครอบครัว
อืม
โอ้โห อันนี้เหมือนมากจริงๆใช่ค่ะขอบคุณค่ะ
อืม ก็บรรยากาศคึกคักดี ขอบคุณทิชานะครับ เอาล่ะคุณผู้ชมครับวันนี้ครบถ้วนนะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารสาระความบันเทิงกับเราได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ผ่านทางหน้าจอ Mono Twenty-Nine หมายเลข ยี่สิบเก้า และก็รวมไปถึงช่องทางออนไลน์ของเราทุกๆช่องทางด้วยติดตามกันได้สำหรับค่ำวันนี้ครบถ้วนแล้วนะครับ ผมนนทกิจกลมกล่อมครับ
และดิฉันทิชาพัชรวรรณค่ะ
เราทั้งสองคนพร้อมด้วยทีมข่าวและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ